สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยแบไต เกมล้างบางธรรมนัสหากเอาจริง บิ๊กป้อม ลาออกจากหัวหน้าพรรคก็จบ 26 ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า คุณสมชัยศรีสุทธิยากร ผู้อำนวยการศูนย์วิจัย การเมือง และการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิต โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ระบุว่า มหากาพย์ศึกธรรมนัสยังไม่จบ ข่าวการดีล เพื่อคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ ลาออกเกินครึ่ง เพื่อเปิดทางให้มีการเลือกกรรมการบริหารพรรคใหม่ทั้งชุด เพื่อเอาเลขาธิการและตำแหน่งอื่นๆ ที่เป็นเสี้ยนในใจของคนมีอำนาจบางคน กลายเป็นข่าวใหญ่ของวันนี้ โดยวิธีการดังกล่าวเป็นไปตามข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐ ข้อที่ 15 ที่ระบุว่ากรรมการบริหารพรรคทั้งคณะพ้นจากตำแหน่งเมื่อวงเล็บ 3 กรรมการบริหารพรรคการเมืองว่างลงเกินกว่ากึ่งหนึ่งของกรรมการบริหารพรรคการเมืองทั้งหมด ซึ่งเทคนิคการให้กรรมการบริหารที่มีอยู่ 26 คน ในขณะนี้ลาออกอย่างน้อย 14 คน จึงถูกนำมาใช้ในขณะนี้ เพื่อให้มีการประชุมใหญ่ภายใน 45 วัน เพื่อล้างบางฝ่ายธรรมนัสให้พ้นหน้าที่ภายในพรรค ปัญหาที่หลายคนสงสัยคือ หากกรรมการบริหารพรรคลาออกไม่ถึงครึ่งจะทำอย่างไร หากลาออกไม่ถึง 14 คน คนลาออกก็แย่ หัวหน้าพรรคก็จะแต่งตั้งคนใหม่ มาทำหน้าที่จนกว่าจะมีการเลือกตั้งคนมาแทน ตำแหน่งที่ว่างใน 90 วัน นายสมชัยระบุว่า แล้วมีไม้เด็ดอะไรอีกหรือไม่ หากจะให้กรรมการบริหารพ้นจากตำแหน่งทั้งชุด คำตอบคือมี ข้อบังคับที่ 15 วงเล็บ 2 บอกว่า สิ้นสุดทั้งคณะได้ กรณีความเป็นกรรมการบริหารของหัวหน้าพรรคการเมือง สิ้นสุดลงตามข้อ 14 ซึ่งมี 4 กรณีคือวงเล็บ 1 ตาย 2 ลาออก วงเล็บ 3 ขาดจากสมาชิกภาพ วงเล็บ 4 อื่นๆ ตามกฎหมาย หรือข้อบังคับพรรคดังนั้น หากจะเอากันจริง ลุงป้อมหรือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคเลือกวงเล็บ 2 ลาออกจากหัวหน้าพรรคก็จบ แต่ไม่รับประกันว่าเขาจะเลือกกลับมาใหม่หรือไม่ ศึกมหาภารตะนี้รบกันอีกนาน ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองข้อเสนอที่ประวิตรมิอาจปฏิเสธ จำต้องกำจัดธรรมนัสพรหมเผ่า ไม่ว่าในที่สุดเส้นทางการเมืองของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าในพรรคพลังประชารัฐจะลงเอยอย่างไร มูลเชื้ออย่างสำคัญย่อมมาจากการต่อกรและประลองกำลังอย่างแหลมคม นั่นก็คือการต่อกรและประลองกำลังกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ทั้งหมดเป็นผลสะเทือนจากญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป รูปธรรมแรกแห่งความขัดแย้งที่ยากแก่การประนีประนอมก็คือการออกคำสั่งปลดร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีตามอำนาจมาตรา 171 ของนายกรัฐมนตรี นั่นก็คือคำสั่งอันเห็นได้ ตั้งแต่วันที่ 8 กันยายนเป็นต้นมา แม้ว่าในเบื้องต้นร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าจะยังสามารถรักษาตำแหน่งเลขาธิการพรรคอยู่ได้ด้วยความ ยินยอมของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรค แต่เมื่อร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าขยับอีกก้าวผ่านกระบวนการจัดทำโพลสำรวจคะแนนและความนิยมของพรรคพลังประชารัฐ ผลจากโพลนี่แหละที่เป็นอันตรายต่อร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สังคมอาจรับรู้เพียงว่าผลจากการจัดทำโพลในพื้นที่ภาคใต้และในพื้นที่กรุงเทพมหานครอาจจะระบุตัวสส ที่ยังมีคะแนนความนิยมอันเป็นโอกาสที่จะได้รับ เลือก จำนวนหนึ่ง กระนั้น ก็จำเป็นต้องพิจารณาถึงรากฐานและ คะแนนนิยมของสสเหล่านี้ในกรุงเทพมหานครและภาคใต้ ว่ามาอย่างไร การได้มาของ 10 กว่าสส ในกรุงเทพมหานครส่วนหนึ่ง อาจได้มาจากเครือข่ายของอดีตคนพรรคประชาธิปัตย์ แต่ด้านหลักคือคะแนน และความนิยมต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเช่นเดียวกับการได้มา ของ 10 กว่าสสในภาคใต้ล้วนมาจากคะแนนและความนิยมต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งสิ้น เมื่อคะแนนนิยมตกย่อมสะเทือนต่อพลเอกประยุทธ์ ปฏิบัติการของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเช่นนี้เองทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาต้องฟื้นความสัมพันธ์เดิมขึ้นมาอีก และประเมินว่าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าอาจเป็นตัวอันตราย เอกภาพในทางความคิดจึงก่อรูปให้เห็นความจำเป็นที่จะต้องจัดการร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าให้พ้นไปจากวงจรแห่งอำนาจ นี่เป็นข้อเสนอที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณจำใจต้องยินยอม ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองสถานะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในพลังประชารัฐ ถามว่าปัญหาความขัดแย้งแตกแยกภายในกลุ่มอำนาจต่างๆของพลังประชารัฐเกิดขึ้นและดำรงอยู่หรือไม่ หากถามระดับบนก็ได้รับคำปฏิเสธไม่ว่าจะจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ว่าจะจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ว่าจะจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ล้วนยืนยันในความรักและความผูกพัน ขณะเดียวกัน หากเปี่ยมด้วยความรักความผูกพันเหตุใดจึงมีคำสั่งปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านางนฤมลภิญโญสินวัฒน์จากตำแหน่งรัฐมนตรี คำตอบก็ออกมาเป็นความเงียบ ขณะที่ข่าวและการเคลื่อนไหว กลายเป็นความพยายามในการจัดตั้งป้อมค่าย เปิดเกมรุกสร้างเงื่อนไข กดดันเพื่อก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง จัดระบบจัดแถวในพรรคพลังประชารัฐ อย่าได้แปลกใจหากแสงแห่งสปอตไลท์ จะฉายจับไปยังบทบาทของนายฉัตรชัยพรหมเลิศและพันเอกสุชาติจันโชติกุล ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นหมากในทางการเมืองด้านหนึ่งเป็นหมากที่พยายามจะจัดส่งเข้าไปในพลังประชารัฐ ด้านหนึ่งเป็นหมากที่มีการตระเตรียมเพื่อก่อตั้งพรรค ในลักษณะแตกแบงค์ เมื่อสองชื่อนี้ หมดบทบาทก็ปรากฏชื่อนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ที่มีการคาดหมายที่มีการ อธิบายคุณสมบัติและความ เปรียงปราด มิได้มาจากภายนอก หากแต่เกิดขึ้นจากภายใน เป็นภายในกองเชียร์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสะท้อนให้เห็น ความปรารถนาและความต้องการที่จะจัดส่งอาวุธลับทะลวงเข้าไปและยึดกุมการนำภายในพรรคพลังประชารัฐ ถามว่าภายในพรรคพลังประชารัฐเป็นอย่างไร หากสอบถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคำตอบที่ได้รับนอกจากไม่รู้ไม่รู้ ตามความเคยชินแล้วยังสำทับตามมาด้วยประโยค เป็นเรื่องของผมหนักแน่นจริงจังขณะเดียวกันหากอ่านรหัสผ่านท่วงท่าและอาการของนายศิระเจนจาคะซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการคัดสรร ผู้สมัครที่มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นหัวหน้า ก็จะสัมผัสได้ในความร้อนแรงต่อต้านถามว่านักการเมืองอย่างนายศิระเจนจาคะ สามารถแสดงออกอย่างเป็นตัวของตัวเองหรือ ว่ารับสารมาจาก เป็นการเหมือนเป็นกระบอกเสียง จึงมีความจำเป็นต้องมองไปยังร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเด่นชัดว่าไม่เพียงแต่จะยืนระยะอยู่ในตำแหน่งเลขาธิการพรรคอย่างเหนียวแน่นมั่นคง หากยังเดินหน้าทำงานอย่างมากด้วยกรรมันตะ สร้างเอกภาพ สร้างความแข็งแกร่ง ตราบใดที่ความขัดแย้งยังดำรงอยู่ภายในพรรคพลังประชารัฐ ตราบใดที่อำนาจในตำแหน่งเลขาธิการพรรค ยังเป็นของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สะท้อนว่าใครกุมพลังประชารัฐ สถานะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จึงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ในฐานะหัวหน้าพรรคอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้ และทั้งหมดร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ต้องพยักหน้าเห็นชอบด้วย